ครับวันนี้มาใส่ตาข่ายปลาบึกครับ ไซส์ ไซส์ใหญ่ครับห้าสิบครับ ห้าสิบเซน ตาข่ายลึกยี่สิบสองครับยี่สิบสองตา ยาวประมาณร้อยห้าสิบครับ อ๋อปลาไซส์ที่ติดก็ประมาณห้าสิบถึงร้อยห้าสิบโล ครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการใส่ ใส่เองครับใส่คนเดียวครับ ตาข่ายยาวประมาณร้อยห้าสิบ ตรงไหนมันพันก็คลี่ออก ครับยาวร้อยห้าสิบครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้ามาดูผลงานครับ ใช้ห้าสิบเซน สามสิบสี่สิบไม่ติดครับ ประมาณห้าสิบหกสิบ ที่อ่างนี่ครับ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อยก็มีครับปลา ตายนอกน้ำครับชาวบ้านเขาได้ โอเคพอกัน